มันบังเอิญได้มาเจอสาวน้อยเธอมาคอยเธอมามองหาใคร ดูดูไปยิ่งถูกตาดูดูมายิ่งถูกใจทั้งน่ารักและน่าชัง ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊งดูแก้มแดงตาโตถูกใจจริงๆมองแล้วน่าก็ไปต่อ อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอยากจะขออุ้มสักทีให้ชื่นใจ อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอยากจะขออุ้มสักทีจะได้ไหม สูงถึงเธอก็คงไม่รู้ เดาเดาดูคงไม่เกินสามขวบ ดูดูไปยังอยากหอมเธอคงยอมสักหนึ่งจูบสักสองจูบให้ชื่นใจ ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊งดูแก้มแดงตาโตถูกใจจริงๆมองแล้วน่าเข้าไปก่อนก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะก็อยากจะขออุ้มสักทีให้ชื่นใจ ก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะก็อยากจะขออุ้มสักทีจะได้ไหม มาดูแลอย่าไม่รังแก ไม่งง แล้วจะตามใจ เอามือมาอย่าทำโยเยอยากจะนอนเปลเดี๋ยวจะพาไป ใครคิดถึงริทบ้างขอเสียงหน่อยจ้า น่ารักสุดๆไปเลย ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊งดูแก้มในตาโตถูกใจจริงๆมองแล้วน่าเข้าไปก่อน อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะก็อยากจะขออุ้มสักทีให้ชื่นใจ ก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะก็อยากจะขออุ้มสักทีจะได้ไหม มาดูแลอย่าไม่รั แก ไม่งอแงแล้วก็ตามใจ เอามือมาอยากจะโยเยอยากจะลองเพลงเดี๋ยวจะพาไป ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง แก้มและตาโตถูกใจจริงๆมองแล้วน่าคงไปก่อน ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง แก้มและตาโตถูกใจจริงๆมองแล้วน่าคงไปก่อน พูดไม่ออกเลยครับ ดีใจมากๆเลยนะครับที่ทุกคนมาในวันนี้คือ ก็ตอนแรก ก็ตอนแรกมานะครับก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูนิดเยอะแยะขนาดนี้นะครับก็ ขอบคุณมากๆเลยแล้วกันนะครับรีบพูดไม่ถูกจริงๆตอนนี้คืออึ้ง อึ้ง เอาเป็นว่าครับ รักนิดเหรอครับ นิดก็รักทุกๆคนเหมือนกัน มุกอาจจะแป๊กถึงจะแป๊กก็เล่นมาจากใจนะครับ มาเดี๋ยวเราไป ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปฟังไปฟัง วันนี้วันนี้พี่โตโน่ไม่มาครับเอานี้ไปก่อนแล้วกัน